มาดูวิธีใส่สำหรับเจ้าหลอดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ครับนี่ หลอดไฟตัวนี้เดี๋ยวเราจะยัดเข้าไปในโคมตัวนี้แทนหลอดไฟเดิมหลอดไฟเดิมเป็นแบบนี้ครับเห็นไหม เดี๋ยวเราต้องถอดหลอดไฟเดิมออกมาก่อน ถอดขั้วไฟเดิมครับมันจะมีจุกยางตรงนี้เป็นซีลยางกันฝุ่นของโคมไฟนะก็ดึงออกเรียบร้อยครับเราก็จะเห็นตัวหลอดไฟแบบนี้แล้วก็ถอดปลั๊กออกครับเราก็จะเห็นตัว อ่าตัวขั้วของหลอดไฟเดิมแบบนี้เป็นหลอดไส้แบบนี้กดกิ๊บตรงนี้ครับกดตรงนี้แล้วดันออกไปด้านข้าง ปั๊บแบบนี้ง้างกิ๊บขึ้นมา ปั๊บเห็นไหม แบบนี้ครับตัวขั้วไฟมันก็จะออกมาได้แล้วหยิบขั้วไฟออกมาเห็นไหม เราได้หลอดไฟออกมาแล้วเรียบร้อยครับ นี่ตัวนี้ ได้หลอดไฟมาแล้วสำหรับตัวใหม่ครับ อย่างที่บอกครับก่อนใส่เราต้องถอด ตัว ก่อนใส่เราต้องถอดตัวฮีทซิงค์พัดลมตัวนี้ออกก่อนโดยทำการหมุนแบบนี้ ปั๊บหมุนออกไป ปั๊บ นี่เห็นไหม แล้วเราก็ใส่ลงไปตำแหน่งเดิมเลยครับใส่ลงไปตำแหน่งเดิมแบบนี้โดย หน้าเลนส์โปรเจคเตอร์คว่ำลงไปแบบนี้ จะอยู่ในลักษณะนี้นะเวลาเราใส่จะคว่ำลงไปแบบนี้ ปั๊บเห็นไหม คว่ำไปแบบนี้ แล้วเราก็ใส่กิ๊บล็อก นะ เห็นไหม ตัวเลนส์เนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในโคมเรียบร้อยครับไปดูตรงหน้าโคม เห็นไหมใส่ใส่เข้าไปแบบนี้ปั๊บ มันจะดูในลักษณะคว่ำครับมันจะดูในลักษณะคว่ำแบบนี้เวลาอยู่ในหน้าโคมไฟมันจะคว่ำในลักษณะนี้ ใส่เข้าไป ปั๊บเห็นไหมทะลุออกไปแบบนี้ ถ้าใส่ที่ถูกต้องต้องเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม โคมผมมันอาจจะขุ่นหน่อย เสร็จปั๊บเรากิ๊บล็อกเลยครับ กิ๊บล็อกตัวนี้ ใส่ไปเหมือนเดิม ปั๊บ นี่เห็นไหม จะสังเกตดูว่า ตรงฟันตัวนี้ครับสามฟันตัวนี้แง่งสามฟันตัวนี้มันจะเข้ากับของเดิมเป๊ะเลยจะเข้ากับโคมไฟแบบขั้ว เอช สี่ เป๊ะเลย จะเหมือนกับหลอดเดิมแบบนี้เห็นไหมนี่ สามฟันตรงนี้เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เห็นไหม สามฟันตรงนี้มันจะเท่ากันเป๊ะเลยสามารถใส่เข้าไปได้แบบนี้แล้วเราก็ใส่ซีลยางกันฝุ่น นะครับใส่ซีลยางกันฝุ่นเข้าไป ใส่ซีลยางกันฝุ่นแล้วอย่าลืมตัวนี้ครับพัดลมฮีทซิงค์ใส่เข้าไป นี่ใส่พัดลมฮีทซิงค์เข้าไปมันจะออกมาในลักษณะแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ ตัวท้ายของโคมไฟ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ซีลยางกันฝุ่น มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ถ้าใส่ถูกต้อง เห็นไหมนี่ ตัวด้านหน้าโคมไฟครับด้านหน้าโคมไฟออกมาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่ ใส่ออกมาแล้ว อยู่ในลักษณะนี้เลย